กระผมยอดชายนายตึง เฮ้ยฟุก ส่วนไอ้หน้าหล่อนี่ ฟุก เพื่อนสนิทผมเองครับ ส่วนสาวหน้าหวานนี่ก็น้องขนุนนางเอกของเราครับ กับฟุกเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่ตัวกระเปียก เราแข่งขันกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กีฬา หรือจีบหญิง
ขนุนเรามาฟังด้วยกันนะ
สุดท้าย
วันนี้นะคะเป็นวันสอบชิงทุนเรียนฟรี
ถึงเวลาที่จะตัดสินว่า เราสองคนใครจะแน่กว่ากัน
ในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ โดยโรงเรียนจะคัดเลือกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อเข้ารับการชิงทุนนะคะ ก็ข้อสอบมีทั้งหมด 100 ข้อนะคะ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำข้อสอบนะคะ ให้เต็มที่ห้ามทุจริตสอบนะคะ ถ้าเกิด ได้พบว่ามีใครทุจริตในการสอบครูก็จะตัดสิทธิ์รับชิงทุนทันทีนะคะ นักเรียนเริ่มทำข้อสอบได้เลย
เฮ้ยเราได้อะ เราได้ที่หนึ่งอะ
เฮ้ยดีใจด้วยนะ ดีใจด้วย
ที่หนึ่งอะ เฮ้ยว่าไงเพื่อน
ฟุกเราดีใจด้วยนะที่นายสอบได้
เออไปเลยเพื่อนขอบใจมาก
นี่ชัชวาลเธอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยครูผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะ
สนับสนุนตัวเองเขาสอบชิงทุนเรียนฟรีได้ที่หนึ่งตัวเองดีใจกับเขาปะ
ฟุกเก่งมากเลยเราดีใจด้วยนะ
เฮ้ยฟุก นายภูมิใจแล้วเหรอกับชัยชนะที่นายได้มาในครั้งเนี้ย ถ้าเป็นเรานะ เราไม่ภูมิใจหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ทำมาจากความสามารถที่แท้จริงของเรา ถึงเราจะไม่ได้ทุนเรียนฟรีนะ แต่เราก็ได้ความภาคภูมิใจ นายคงไม่รู้จักคำคำนั้นสินะ ใครหลายคนอาจจะเห็นผมเป็นผู้แพ้ แต่สำหรับผมแล้ว ผมได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คือความภาคภูมิใจ และชนะใจตัวเอง